เราไปว่ากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเกาะไม่ปล่อยที่ชายแดน เรายังจะคงเกาะไม่ปล่อยกันอยู่นะฮะที่เรื่องชายแดนนะครับ ทุกสมรภูมิของไทยนั้นเอาคืนก็ต้องบอกว่ายากลำบากที่เรานำเสนอภาพไปนะฮะก่อนที่จะสามารถวางแนวรั้วลวดหนามในทุกเขตได้เนี่ยแต่ว่าในพื้นที่ธรรมดาครับกลับพบว่ามีกลุ่มชาวจีนเข้าไปรื้อรั้วออกมาอย่างง่ายดายไปดูภาพกันหน่อยนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นภาพที่ชาวกัมพูชาถ่ายไว้ได้นะฮะในขณะที่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าชาวจีนเนี่ยเข้าไปรื้อรั้วลวดหนามที่หน้าร้านค้าออกก่อนจะนำธงชาติจีนมาปักแสดงอาณาเขตซึ่งรั้วลวดหนามดังกล่าวนั้นเป็นของทหารนาวิกโยธินที่เอาไปวางล้อมไว้หลังการปะทะรอบที่สองฮะโดยจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ห่างจากฐานทหารไทยที่ประจำการบริเวณคาสิโนธรรมดาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ก่อนหน้านี้ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเนี่ยชี้แจงบอกว่าทหารวางลวดหนามเป็นพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยกว้างกว่านี้แต่ว่าถูกผู้ค้าชาวจีนลากรั้วลวดหนามมาวางหน้าร้านตัวเองเพื่อป้องกันการโจรกรรมอ้าว ทำไมทำอย่างนั้นนะ อืมฝ่ายไทยก็ไม่ได้ยินยอมให้รื้อนะแต่ว่าเรื่องนี้ครับเกิดกระแสวิจารณ์อย่างหนักเลยโดยเฉพาะเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ออกมาตั้งข้อสังเกตครับว่าแนวรั้วลวดหนามนั้นถูกกางเป็นระเบียบแล้วซ้อนกันหลายชั้นใช้เสาเหล็กแล้วก็หลักยึดในลักษณะเดียวกันกับที่ทหารนั้นใช้ตามจุดตรวจก็เลยยากต่อการเคลื่อนย้ายเป็นไปได้หรือไม่ที่คนจีนนั้นจะรื้อเอง แถมเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมครับนักธุรกิจจีนในพื้นที่เนี่ยยังเคยโพสต์ว่าไม่เข้าใจเหตุผลที่ทหารไทยนั้นเข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็กางแนวลวดหนามรวมถึงยังมีโพสต์ล่าสุดของนักธุรกิจจีนขอบคุณทหารไทยที่ยอมรื้อรั้วลวดหนามออกนะฮะ จึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่าหากชาวจีนเนี่ยลากลวดหนามมาไว้หน้าร้านตัวเองแล้วทำไมถึงออกมาโพสต์ขอบคุณสรุปใครให้ข้อมูลไม่ตรงกันแน่ ต่อมาพลเรือตรีปารัตน์รัตนชยพันธ์ครับโฆษกกองทัพเรือเนี่ยชี้แจงบอกว่าหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ได้เข้าไปซ่อมแซมรั้วลวดหนามเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยยืนยันว่ายังคงควบคุมพื้นที่ได้ตามแนววางกำลังที่กำหนดไว้ในข้อตกลงร่วมหรือว่า Joint Statement ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไทยกัมพูชาเนี่ยลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นตอนนี้ครับหน่วยนาวิกโยธินคุมสถานการณ์แล้วก็ผลักดันชาวจีนออกจากพื้นที่ตามขั้นตอนพร้อมกับเร่งปรับปรุงแนวรั้วให้กลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพื่อรักษาความชัดเจนของแนววางกำลังแล้วก็กำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกในอนาคตนะฮะ ส่วนจุดที่ชาวจีนนำธงชาติมาปักหน้าร้านเนี่ยอยู่นอกเส้นปฏิบัติการตามแนวแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ของไทย เพราะว่าลึกเข้าไปกว่า ห้าร้อย เมตร ไทยเนี่ยไปวางลวดหนามกั้นไว้ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าจะเป็นพื้นที่เอาไว้เจรจาต่อรองในอนาคต ยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่กระทบต่อเขตอธิปไตยของประเทศไทย ขณะที่ฝั่งกัมพูชาเคลื่อนไหวทันทีฮะ พา เอ โอ ที หรือว่าผู้สังเกตการณ์เนี่ย เอ่อ เข้าไปสังเกตการณ์พร้อมกับกล่าวหาทหารไทยใช้โดรน เอฟ พี วี ติดไฟเบอร์ออปติก แล้วก็ลูกระเบิดบินเข้าโจมตี แต่ว่าโดรนเนี่ยเกิดขัดข้อง แล้วก็ตกก่อนถึงเป้าหมาย มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมโดรนนั้นดูใหม่ แล้วก็มีคราบฝุ่นสกปรกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แถมว่าตัวโดรนเนี่ยยังไม่มีร่องรอยเสียหายจากการตกจากที่สูงเลย นี่คือการจัดฉากหรือไม่อย่างไร เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านชายแดนตราดนั้นถึงกับบ่นเลยครับว่าทำไมทหารไทยนั้นไม่ปิดตายชายแดนให้มันจบๆไป อ้าว ลองฟังชาวบ้านดูครับ
ต่อเอาตู้คอนเทนเนอร์มาลงเลย
อ๋อ
เออ เอาทีเดียวเด็ดขาดไปเลย
อ๋อขอตู้มาเลยเนาะ
ใช่ ไม่รู้ก็จะไม่จะทหารจะมันลงมาเลยวันเนี้ย
อืม
จะลงมาแต่ถาม
เออ
ความวุ่นวายนั้นยังไม่จบนะฮะ หลังจากช่วงตีสองเมื่อคืนนี้เนี่ยพบว่ากลุ่มสแกมเมอร์รวมกว่า สามร้อย ชีวิตนั้นแตกรัง แล้วก็เร่งขนสัมภาระออกจากพื้นที่พัก แล้วก็อาคารคาสิโนเก่าๆ ในเมืองศรีหานุวิล หรือว่ากำปงโสมนะฮะ จนเกิดความโกลาหลขึ้นมากลางดึก ก็คาดว่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยถูกกดดันจากปฏิบัติการการปราบปรามข้ามชาติ ในขณะที่ชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้อาจจะมีการประสานงานจากทางการเกาหลีใต้ในขณะที่ไทยเองนั้นก็สามารถสกัดจับแรงงานไทย สามสิบห้า คนที่หนีตายออกจากอาคารคาสิโนพื้นที่กรุงปอยเปตกัมพูชา ลอบข้ามแดนจังหวัดสระแก้ว แล้วกลับมาที่ไทย ทั้งหมดก็ให้การว่าถูกหลอกไปทำงานครับ แล้วก็บังคับให้เปิดบัญชีม้า พอบัญชีโดนอายัดเนี่ยก็ถูกพามาปล่อยทิ้งชายแดน ให้หาทางกลับเอาเองจนถูกจับซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดนั้นถูกจับตาโดยบิ๊กเล็กครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ชายแดนสระแก้วด้วยตัวเองท่ามกลางความตึงเครียดของชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะจะมีการปะทะรอบที่สามหรือเปล่าบิ๊กเล็กก็บอกว่ายังมีความเป็นไปได้เห็นไหมยังมีความเป็นไปได้นี่คือนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราทำไมยังเกาะไม่ปล่อยอยู่ คือมันจะเกาะไม่ปล่อยไปเนี่ยผมเชื่อว่า เราจะตัดสินใจกันอีกทีว่าเราจะเกาะไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปเนี่ย ผมจะต้องรอให้จบ การเลือกตั้งก่อน นะฮะต้องรอให้จบการเลือกตั้งก่อนเพราะเราก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมมันยังไม่จบสักทีนะครับแล้วก็ ป้องกันเหตุการณ์การสร้างกระแสชาตินิยมใกล้ๆกับการเลือกตั้งด้วยอ่าอันนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าเรายังต้องเกาะติดอยู่เนื่องจาก เนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยมันจะเกิดการปะทะอีกรอบที่สามหรือเปล่าอาจจะเกิดก็ได้ ถ้ามันไม่เกิดวันที่เจ็ดทำไงอ่ะ วันรุ่งขึ้นเลือกตั้งอย่างเงี้ยทำไงดี เออนี่คือปัญหาที่ทำให้เรานั้นต้องเกาะไม่ปล่อยเรื่องนี้อยู่หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจนะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยจบได้แล้วมั้งเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยไม่ต้องพูดคุยกันแล้วยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เพราะมันมา มันมาสัมพันธ์กันถึงเรื่องของการเลือกตั้งอย่างที่ผมบอกอะให้คุณจินตนาการอยู่ดีๆคืนวันที่หกยิงกันอีกรอบ นะอีกสองวันเลือกตั้งแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับการเลือกตั้งเผลอๆการเลือกตั้งเป็นโมฆะขึ้นมาทำไงอะฮะ นี่คือความไม่มั่นคงระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาที่จะส่งผลต่อการเมืองไทยและรัฐบาลใหม่ด้วยรวมถึงสภาชุดใหม่ด้วยอ้าวมันจะหยุดลงมันจะช้าหรือเร็วลองไปฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
ในเมื่อเขตแดนมันยังไม่ไม่ใช่เกิดไม่ใช่เกิดขึ้นแน่หมายว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นแหละมันขึ้นอยู่กับบรรยากาศนะนะ
ครับ ครับ ครับ
คำว่าบรรยากาศเนี่ยทางฝ่ายเราเนี่ยเรามุ่งในทางสันติวิธีอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ขึ้นอยู่ฝ่ายกัมพูชานะถ้าเขาต้องถ้าเขา ตอบรับในวิธีที่สันติวิธีเนี่ยรอบสามก็อีกนานกว่าจะเกิด
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเขาไม่ตอบรับมันก็อาจจะเกิดเร็วเพราะคำว่าเกิดเร็วเกิดช้าเนี่ยมันประกอบด้วย
อืม
ทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นหลัก
เออบิ๊กเล็กก็ยืนยันครับว่ารัฐบาลนั้นให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยของประชาชนนะฮะพยายามใช้การเจรจาอย่างสันติเป็นลำดับแรกแล้วก็เมื่อไม่เป็นผลเนี่ยกองทัพจำเป็นต้องใช้กำลังเพื่อปกป้องอธิปไตยพร้อมกับย้ำว่าการเปิดด่านนั้นยังไม่อยู่ในนโยบายรัฐบาลขอให้ชาวบ้านนั้นสบายใจได้แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลาดชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยฮะกลับมีเรื่องไม่สบายใจนะฮะหลังจากมีคนชี้เป้าบอกว่าพบว่าชาวกัมพูชาเนี่ยมาค้าขายในตลาดแต่ว่าหน่วยงานความมั่นคงเข้าตรวจไม่พบชาวกัมพูชาตามที่ชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นกล่าวอ้างทำให้กระทบกับพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกระบุชื่อครับว่าได้รับความเสียหายด้านภาพลักษณ์แล้วซ้ำเติมกับภาวะการค้าขายชายแดนตอนนี้เอาคุณดูเนี่ยลูกค้ามีไหมล่ะ มีแต่แม่ค้ากับรถจอดเต็มไปหมดเลยอ่ะคือมันซบเซาจริงๆฮะแม่ค้าระบุว่าชาวบ้านบางส่วนพูดภาษาเขมรท้องถิ่นได้แต่เป็นคนไทยนะไม่ใช่ชาวกัมพูชาฟังบางส่วนจากแม่ค้าครับ
เราก็ตอบไปว่าไม่ใช่เราเป็นคนขายเองเขาเจ้าของที่ขายเองไม่ไม่เคยจ้าง เขมรมาขายเลย
สถานการณ์อย่างนี้เราก็
สถานการณ์แบบนี้ใครเขาอยากจะให้เขมรมาขาย
อย่าเอาข้อมูลเท็จไปแจ้งนะคะ เพราะตรงนี้มีแต่คนไทยค่ะ
ขณะที่นายสุธีบุญแต่งครับหรือว่าปู่ของเด็กชายวัยแปดขวบที่เสียชีวิตจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาเนี่ยก็ออกมาบอกเลยนะฮะว่าปัญหาชายแดนนั้นจะจบได้ต้องจัดการใครก่อนอ่ะลองไปฟังดูฮะ
อยากให้ <coughs> ดำเนินการทางด้านกฎหมายกับฮุนเซนนะครับอันดับแรกทุกวิถีทางนะครับแง่แง่ด้านการรับผิดชอบนะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือหากว่าท่านนายกท่านใดได้เข้าไปบริหารประเทศนะครับก็อยากให้แก้ให้สิ้นสุดตรงจุดเราจุดเราจุดนี้สมัยนี้ไม่ต้องถึงลูกถึงหลาน
นี่คือความเห็นชาวบ้านนะฮะบอกว่าอยากจะทำให้เสร็จเหรอ ต้องแก้ก่อนเลยอ่ะ ฮุนเซนนะฮะทำยังไงดีแต่ไม่ง่ายครับบอกคุณผู้ชมตรงนี้นะครับว่าไม่ง่ายในการที่จะฟ้องคดีขึ้นศาลไหนล่ะเอาอย่างนี้ก่อนถ้าจะฟ้องคุณฮุนเซนเนี่ยนะครับเอาละครับน่าจะมีช่วงเวลาของการจบได้ล่ะไทยกัมพูชาแต่ว่ามันจะมาตอนไหนอย่างที่ผมบอกครับการเมืองข้างในของเราต้องนิ่งก่อนแล้วไทยกัมพูชาจะว่าอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์